คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ กับคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้อยู่กับคณิษฐาแต้มบุญเลิศชัยค่ะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังรู้หรือเปล่านะคะ ว่าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปีเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นวันคุ้มครองโลกโดยโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี นะคะ แล้วในปีนี้เนี่ยธีมของ Earth Day หรือว่าวันคุ้มครองโลกเนี่ยก็คือการลงทุนกับโลกของเรานะคะ หรือว่า Invest in our planet นั่นเองนะคะ คำถามสำคัญก็คือว่าเพราะอะไรเนาะเราถึงต้องมาสนใจเรื่องกับสิ่งแวดล้อมกันนะคะ คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ย สังเกตในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งหลายๆปีที่ผ่านมาเทียบกับตอนที่พวกเรายังเด็กๆอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสภาพอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ การศึกษาของนักวิทยาศาสตร์นะคะทั่วโลกนะคะซึ่งรวมตัวกันเนี่ยเรียกว่าเป็นคณะนักวิทยาศาสตร์ประจำคณะกรรมการระหว่างประเทศว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Intergovernmental Panel on Climate Change หรือว่าเรียกย่อๆว่า ไอ พี ซี ซี นะคะก็ได้มีการออกรายงานนะคะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมาหลายเล่มนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นการรายงานการประเมินครั้งที่หกนะคะซึ่งมี working group หลายๆหลายๆ working group ออกมาทยอยเปิดตัวรายงานออกมาเรื่อยๆนะคะรายงานล่าสุดเนี่ยของ working group ที่สามเนี่ยก็เพิ่งจะออกมาเมื่อเดือนนี้นี่เองนะคะก็คือเดือนเมษายนนี่เอง จากการสรุปของนักวิทยาศาสตร์นักสังคมศาสตร์ทั่วโลกนะคะก็สรุปออกมาได้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เคยมีมานะคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเรามักจะเรียกการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่าภาวะโลกร้อนนั่นก็คือว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วอุณหภูมิเฉลี่ยที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างนะคะแล้วมีอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องกังวลกันบ้างหรือเปล่านะคะจาก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนาะท่านผู้ฟังก็อาจจะเห็นว่าอากาศเนี่ยมันดูแปรปรวนผิดปกติถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวก็หนาวกว่าที่เคยเป็นหน้าร้อนก็ร้อนจัดมากๆหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยพายุเนี่ยมันก็ดูจะมาบ่อยแล้วก็ถี่กว่าปกติหรือว่ามีน้ำท่วมหรือว่าน้ำแล้งบางทีเกิดขึ้นในปีเดียวกันนะคะแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังตามข่าวจากต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าในหลายๆครั้งเนี่ยไฟป่าก็จะรุนแรงมากไม่ว่าจะเป็นที่ออสเตรเลียที่ แคลิฟอร์เนียหรือที่ยุโรปหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็ตาม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังเห็นข่าวว่ามี น้ำท่วมมีภัยแล้งมี heat wave เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ซึ่งเป็นอะไรที่มันผิดไปจากปกติที่เราเคยเห็นนะคะก็จะเห็นข่าวพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศที่มันผิดปกติทั้งหลายแหล่เหล่านี้ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น extreme weather events หรือ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วเนี่ยมันก็เป็นผลอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เรายังเห็นอีกก็คือว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย ก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วจากการประเมินของ ไอ พี ซี ซี เนี่ยก็พบว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยเอ่อมันเกิดจากการที่มนุษย์เนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากจนเกินไปนะคะซึ่งหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญเนี่ยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือว่าสภาพอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงไปเอ่ออย่างมากแล้วก็อย่างรุนแรงนะคะแล้วก็มีผลกระทบตามมามากมายระบบอากาศต่างๆทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นลมเป็นฝนเป็นน้ำหรือเป็นอุณหภูมิเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะคะแล้ว การประเมินของ ไอ พี ซี ซี ก็ยังพบอีกว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ที่มนุษย์อาศัยอยู่ทั่วโลกนั่นก็หมายความว่าในทุกพื้นที่ทั่วโลกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบหมดเพียงแต่ว่าลักษณะผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะแตกต่างกันไปตามสภาพของแต่ละพื้นที่นะคะ อ่ะเห็นแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีการกระทบถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนรวมถึงมนุษย์หลายๆคนที่อยู่ในโลกนี้ด้วยนะคะก็เลยเป็นที่มาของ ธีมของ Earth Day ในปีนี้ก็คือว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราควรที่จะมาลงทุนเพื่อปกป้องโลกของเรานะคะ อาทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วลงทุนเนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องหาเงินมาลงทุนหรือเปล่าทำให้โลกเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคำตอบก็คือว่าการลงทุนในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การหาเงินเพียงอย่างเดียวนะคะแน่นอนว่าการหาเงินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าการที่เรามีปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบนี้เนี่ยถ้าให้ประเมินจากมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเนี่ยปัญหาอันหนึ่งสาเหตุสำคัญอันหนึ่งก็คือว่ามันเกิดจากการที่กิจกรรมการผลิตและการบริโภคของมนุษย์เนี่ยซึ่งก็คือเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ย มันมีลักษณะที่มันไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะทีนี้ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยังไงเนาะก็มีมุมมองหลายมุมมองนะคะเอ่อมุมมองอันที่หนึ่งถ้าเรามองเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราก็จะต้องบอกว่าไอ้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าเป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบหรือก็คือ negative externalities นะคะ negative externalities หมายความว่ายังไง negative externalities ก็หมายความว่ามันคือ การ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจผลิตหรือการตัดสินใจบริโภคที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นที่ไม่ได้ร่วมมาตัดสินใจกับเรานะคะเอ่อแล้วก็เป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบหมายความว่ามันส่งผลเสียกับคนอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นว่าในปัจจุบันเนี่ย การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าพอใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเป็นผลเสียตามมาก็คือว่ามันมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตัวสำคัญซึ่งก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยในหลายๆพื้นที่เนี่ยรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยราคาเชื้อเพลิงฟอสซิลก็ยังคงไม่สะท้อนต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเป็นผลจากการที่มีการสะสมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศมากเกินไป นั่นก็คือหมายความว่าเวลาที่เราตัดสินใจ ซื้อหรือบริโภคเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยเรากำลังส่งผลกระทบภายนอกเชิงลบให้กับคนอื่นๆ ทั่วโลกจากการตัดสินใจของเรา แล้วเราก็จะตัดสินใจบริโภคเชื้อเพลิงฟอสซิลมากเกินไป เพราะว่าราคาที่เราใช้ในการตัดสินใจว่าจะบริโภคเท่าไหร่เนี่ย มันไม่สะท้อนต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับสังคม นั่นก็คือว่าราคาของสิ่งที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม มันมีราคาถูกเกินไปนั่นเอง ทำให้เวลาคนตัดสินใจไม่ว่าจะตัดสินใจผลิตหรือตัดสินใจบริโภคเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ใจ เรื่องเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากนักนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุจากมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ว่าทำไมเราถึงมีปัญหาว่าเศรษฐกิจโลกไม่ว่ากิจกรรมการผลิตและกิจกรรมการบริโภคเนี่ยมันถึงส่งผลมันถึงส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นส่งผลเสียที่ส่งผลกระทบในระดับโลกจริงๆนะคะ ก็คือตั้งแต่ บ้านเราเนาะจนกระทั่งถึงทั่วโลกนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้คำถามถัดมาก็คืออ่ะเรารู้แล้วว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญ รู้แล้วว่ากิจกรรมของมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกิจกรรมการผลิตหรือกิจกรรมของการบริโภคเนี่ยมันมีผลต่อ ธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นี่คำถามถัดมาก็คือว่าแล้วเวลาที่บอกว่าต้อง invest in our planet เนี่ยการลงทุนเพื่อที่จะทำให้สภาพแวดล้อมของโลกมันดีขึ้นเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ขอพูดตั้งแต่ระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็มาถึงระดับประเทศ แล้วก็ค่อยมาถึงระดับบุคคลนะคะ ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะเพื่อที่จะเป็นการ invest in our planet หรือว่าทำให้สิ่งแวดล้อมของโลกของเราเนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้นนะคะ ในระดับโลกนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้นเดือนก็จะมีการประชุมสำคัญนะคะ ก็คือการจัดการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นหรือว่า Conference of the Parties นะคะ ครั้งที่ ยี่สิบหก นะคะ ซึ่งก็เป็นเวทีที่ตัวแทนของประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย ได้มาร่วมหารือกันนะคะ แล้วก็ตกลงเรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินการป้องกัน แล้วก็ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะคะ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้เดินทางเข้าไปร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ในการประชุมครั้งนี้นะคะ คอป ยี่สิบหก เนี่ย ก็มีการตกลงร่วมกันในหลายๆเรื่องนะคะ เอ่อ หนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่มีการตกลงพูดคุยกันเนี่ย ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นการดำเนินการเพื่อที่จะบรรเทาแล้วก็ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จำเป็น อย่างไรก็ตามเนี่ยการดำเนินการทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหันมาใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดมากขึ้น พลังงานจากแหล่งธรรมชาติแหล่งหมุนแหล่งแหล่งพลังงานที่เป็นการหมุนเวียนตามธรรมชาติ การเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจให้ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลลง หรือการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นการลงทุนที่มันจำเป็นต้องอาศัยเงินลงทุนทั้งสิ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็สร้างผลเสียให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะประชาชนในประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งได้รับผลกระทบแต่ว่าอาจจะไม่มีเงินมากพอที่จะมาเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งในธีมสำคัญที่มีการตกลงพูดคุยกันใน คอป ยี่สิบหก ก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะระดมเงินทุนมาเพื่อที่จะช่วยในกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น climate finance นั่นเอง ก็มีการพยายามที่จะตกลงกันว่าให้ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย นำเงินมาช่วยในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันเหมือนกันว่าภาคธุรกิจเองเนี่ยก็น่าที่จะมีส่วนช่วยสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็ในภาคการเงินเองเนี่ยก็มีการพูดถึงธีมเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บริษัทใหญ่ๆเองเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าเขาจะมีความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือว่าจะมีการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีไหนปีไหนปีไหนก็ว่าไป ส่วนกองทุนนะคะก็มีเริ่มมีกองทุนบ้างแล้วเหมือนกันนะคะในต่างประเทศ ซึ่งมีนโยบายการลงทุนในกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นความพยายามที่จะเพิ่มเงินเข้าไปสนับสนุนกิจกรรมที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ย เปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะมากในปัจจุบันเนี่ยไปสู่เศรษฐกิจที่เราเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำก็คือเศรษฐกิจที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณน้อยหรือว่าไม่ปล่อยเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการดำเนินงานในส่วนของที่เป็น climate finance นะคะ แล้วก็ในภาพรวมระดับโลก นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการประชุม คอป ยี่สิบหก เนี่ยก็ยังมีการพูดคุยตกลงกันนะคะว่าเราจะไปถึงเป้าหมายเอ่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นการประชุมคอปอีกครั้งหนึ่งที่ปารีสนะคะ ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าจะพยายามไม่ให้อุณหภูมิโลกเนี่ย มันสูงเกิน สองจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะพยายามไม่ให้มันสูงเกินกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ เมื่อเทียบกับก่อนที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็มีการพูดคุยกันนะคะว่าประเทศต่างๆเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนะคะ ก็มีการตั้งเป้าที่เรียกว่าเป็นการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า net zero เนี่ยในหลายๆประเทศนะคะ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะก็พยายามมีการพยายามผลักดันว่าให้ตั้งเป้าเป็น net zero ให้ได้นะคะภายในปี สองพันห้าสิบ ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวกลางเวทีประชุมนะคะ คอป ยี่สิบหก ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะมีความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่าเป็น carbon neutral นะคะภายในปี สองพันห้าสิบ แล้วเราก็จะพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะไปให้ถึงเป้า การเป็น net zero เนี่ยหรือการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยภายในปี สองพันหกสิบห้า นะคะหรืออาจจะถึงก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะอันนี้คือเป้าของประเทศไทย ทีนี้กลับมาดูในระดับประเทศบ้างนะคะก่อนที่เวลาเราจะหมดลงนะคะ ในระดับประเทศเนี่ยเราตั้งเป้าไว้แล้วถูกไหมคะว่าเราจะเป็น carbon neutral ภายในปี สองพันห้าสิบ แล้วก็จะเป็น net zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า ในประเทศเองเนี่ยก็ต้องมีนโยบายที่มันสอดคล้องกันถูกไหมคะนโยบายของของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเรามีหลายนโยบายนะคะในภาพรวมเนี่ยก็คือว่าประเทศไทยเราตั้งเป้าที่จะพัฒนาเศรษฐกิจบนฐานของเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า Bio Circular แล้วก็ Green Economy หรือว่า Model บี ซี จี นะคะซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะรวมเรื่องเกี่ยวกับการที่ลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้าไปด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเห็นนโยบายต่างๆนะคะออกมาสนับสนุนให้มีการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นหรือสนับสนุนการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะหนึ่งในนโยบายที่ หลายคนคงเคยได้ยินจากข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะคะเนื่องจากเพิ่งมีมอเตอร์โชว์ไปนะคะก็คือเรื่องการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี นั่นเองถูกไหมคะ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น ยานยนต์ที่จะมาช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากภาคการเดินทางภาคการขนส่งนะคะในประเทศได้เพราะว่าการ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะ ปล่อย ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นการใช้ fossil fuel โดยตรงนะคะ แล้วก็ ในการขับเคลื่อนเนี่ยก็ไม่มีการปล่อยมลพิษทางอากาศที่เป็นของเสียอื่นๆออกมานะคะ ทีนี้ยานยนต์ไฟฟ้าก็มีการสนับสนุนให้ใช้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ควรที่จะต้องทำตามด้วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนการผลิตพลังงานไฟฟ้าในประเทศของเรานั่นแหละ ให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็มีการพยายามที่จะดำเนินการแผนตรงนี้อยู่นะคะ อ่ะ อันนี้พูดคร่าวๆในภาพของประเทศนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดจริงๆก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่เราอยากเห็นให้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงจากทุกภาคส่วนเนาะระดับโลกมีเป้าแล้วระดับประเทศเราก็มีเป้าแล้วแล้วก็เริ่มมีการดำเนินการแล้วบางส่วนทีนี้ในระดับประชาชนคนทั่วไปอย่างเราล่ะเราทำอะไรได้บ้างที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเนี่ยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ สิ่งเราทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะโดยที่ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยในปัจจุบันเนาะ อย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือพยายามนะคะ ใช้ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการลดขยะ หรือของเสียที่มันเกิดขึ้นจากครัวเรือนของเรา ลดผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมจากพฤติกรรมการบริโภคของเรานะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำได้หมดเลยอาทีนี้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะว่ามีอะไรที่เราทำได้บ้างนะคะ ท่านผู้ฟังคงจะทราบดีว่าหนึ่งในปัญหาสำคัญของประเทศไทยเนี่ยก็คือว่าเราเอ่อใช้พลาสติกเยอะแล้วเราก็ทิ้งมันอย่างไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเท่าไหร่นะคะทำให้การเก็บรวบรวมพลาสติกเนี่ยไปเอ่อรีไซเคิลหรือเอามาใช้ต่อหรือใช้ซ้ำเนี่ยมันทำได้ยากนะคะ ทีนี้การทำพลาสติกเนี่ยมันก็เป็นผลเป็นผลเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งทำพลาสติกเยอะเท่าไหร่เนาะมันก็ยิ่งทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากเท่านั้นถูกไหมคะ นอกจากนั้นไม่พอเวลาเราปล่อยเอ่อของเสียที่เป็น ขยะพลาสติกเนี่ยจัดการไม่ดีเนี่ยมันรั่วไหลลงไปในแม่น้ำลำคลองแล้วก็ตกไปอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยก็สร้างปัญหาตามมาอีกมากมายนะคะ เอ่อจากการประเมินสถานการณ์ Marine Plastics ทั่วโลกนะคะ พบว่าเอเชียเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดพลาสติกในทะเลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลาสติกทั้งหมดในโลกนะคะ แล้วประเทศไทยก็ติดลำดับ top สิบ นะคะ ในการที่เป็นประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกมากที่สุด เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนาะพยายาม เอ๊ะ เราลดการใช้พลาสติกลงได้ไหม เราถือถุงผ้าไปเองได้ไหม แทนที่จะใช้ถุงพลาสติกที่เป็นถุงก๊อบแก๊ปที่หิ้วนะคะ เรา เราถือถ้วยไปเองได้ไหม เวลาเราไปซื้อของ หรือเรา ซื้อจำเป็นต้องใช้ของที่เป็นพลาสติกจริงๆเนี่ย เราเอาไป แยกได้ไหม แล้วก็กำจัดอย่างถูกวิธีได้บ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเล็กๆเนาะที่เราทำได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สร้างผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็คือของเสียที่เป็นขยะประเภทอาหารที่มาจากครัวเรือนเนี่ยค่ะ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ขยะที่เป็นออร์แกนิกเนี่ย เวลาที่มันเป็นของเสียที่เป็นขยะอินทรีย์เนี่ย เวลาที่เอาไปฝังกลบหรือว่าไปหมักหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้เกิดก๊าซมีเทนเกิดขึ้น แล้วก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจก เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทิ้งอาหารเยอะๆหรือจัดการอาหารไม่ดีแล้วก็อาหารที่ยังใช้ได้อยู่เราก็ทิ้งไปเนี่ยโดยไม่จำเป็นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นเดียวกันนะคะ แล้ว ประเด็นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าในขบวนการผลิตอาหารตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเนี่ยหนึ่งเราใช้พลังงานไปมากมาย สองเรามีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพ การใช้น้ำใช้อะไรก็ตามเนี่ย ในระหว่างทาง ถ้าทั้งหมดนี้ทำออกมาแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วเราทิ้งไปเนี่ย มันก็เป็นการสูญเสียทรัพยากรไม่ใช่แค่อาหารที่เราทิ้งไป แต่มันคือทรัพยากรทั้งหมดที่ผลิตเข้าไปอยู่ในอาหารที่เป็นทรัพยากรสุดท้ายที่เราบริโภค เราไม่ได้บริโภคแล้วเราทิ้งไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วการจัดการขยะอาหารให้ดีหรือการลดปริมาณขยะอาหารที่เกิดขึ้นจากครัวเรือนเนี่ย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พวกเราทำได้ตั้งแต่วันนี้ในการที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ เวลาของเราก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ จะหมดแล้วจริงๆ ก็จะขอฝากท่านผู้ฟังเอาไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินการเพื่อให้สภาพแวดล้อมมีสภาพที่ดีขึ้นเนี่ยการ invest in our planet เนี่ยมันก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ท่านผู้ฟังทุกๆคนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ขยายผลไปเรื่อยๆเนาะเรียกร้องให้มีสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็เรื่อยไปจนถึงระดับโลกนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปถึงเป้า carbon neutral หรือว่า net zero ได้เนี่ย หรือแม้กระทั่งเป้าว่าไม่ให้ สภาพอากาศเนี่ยมันสูงเกินกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นที่มันเกี่ยวข้องกับทุกๆคน แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกๆคนจำเป็นต้องดำเนินการร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ Earth Day ปีนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ เอ่อ ฝากไว้ว่าอยากจะให้ลองเริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดูนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นผลที่ดีตามมาแน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ